สวีครับมาพี่น้องครับตอนลังแรงๆอากาศแรงๆพี่น้องสิผ้าเก็บมาละขี่นกพี่น้องมาเก็บยพักเก็บหย่าคือเขาครับไโอ้ะหยาดบาดคำงามแล้วละงามแล้วงามแล้วบันนี้โอ้ยบังพี่น้องป้าบริเก็บซองมือยังมึงมึงวะนี่เอาไปนี้ไม่เสียดพันหรอถาะว่าเสียท่านวะได้ฮะโอ้ยเอาไว้ตปจำนวนกินวะได้บุงส่งเขาจะเก็บวันจำนวนสมเด็จพี่น้องหาหน่วยกินบวะได้ครับบมึง แบบนี้ครับสำเนียบพ่อเนี่ยพออี่น้องเบิ่งเพิ่งนะครับอย่าบโอ้ยมองยืมหมอนม้มาตัดมันหรอถอดเอาอุ้ยอยู่นี่ไห,ห,หมรอ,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 องเป็นท่าพี่น้องโอ้ยแง่เงี้ยงมอพี่เราตัว็มัน,นกำลังมหมากขั้หมากขั้หมากพี่น้องต้องเก็บเด้อนะถ้าใครปลูกมะละกี้นกต้องเก็บนะครับอย่าปล่อยให้เขาเยอะนะครับ ้าเขาเป็นวยเรพเก็บเขาสิบอกงวยไหมได้พี่น้องครับเห็นไม่ตขอพดีคั่อุ้ยเอาลายเถอะมันโมเนเนวกินเหร็โอ้ยเก็บอีรีบอ่เก็บหมดบ้างมันโบอันมันสิบ่เป็นหมากพี่น้องทำพันบ่ได้แนยกไปเสือไม่ก็เข้อง่าไม่ก็เบักขีมาละีนกคู่อ่อนออ่อนครับอ่อนๆมาละขีโนกลูกใหญ่เห่่างเห่นิมั้ง ก็ร่ออง,งออกเรื่อยๆก็ออกเรื่อยๆครับเดี๋ยวพอดีแดดมันไม่ออกไม่ค่อยมีแดดนะครับสองสามมือที่แล้วมันคืมฟ้าคือฝนฝนมันตกวันนี้ก็เลยรถน่ามักครับม,มันก็มักเสกบ่เสกกระปรน <c oughs> บวนเชเครียดออกมาบวบบวชพอดีก็พิพลัก <c oughs> ไ,ไหมไรครับดอกอกดอกครับเอาไปเทมีเทมีเอาไปเนี่ย มันมีลายบหเหลายเดี๋ยวด้วถ้ามีลายด้พิหน้องเี๋ยยอมเอาแบบนี้ดีควมั้งี่น้องมั้งเอาแบบนี้ดิบ้าหาตลอดต้บริชายานะมันบริชาย่บนเลยมันลายนะครับดูหเดียวเดียวสิภ้พไปกันถึงไหมั้งนีนวยเงลายอยู่พี่น้องเียเโอ้ตอนนี้อามุดเอนองเ้อี่มุดแดงป่ะล่ะ ตรงน,นี้ครับบางเมื่อไรบ้ง,บง,บง,บงนี่ครับสอมือครับวันน้เก็บหมูมนกักเก็บไปนหลวบ,บุกอะมร้งบนหมูมน่งมือวันก็บเข้ามาเมื่อกี่ละต้งหลังนะีโอ้นี่โอ้เฮียบางเมื่อังโอ้โอแกเหรอตัวเนี่ยเดี๋ยวมีฝักมีปลายเลยพี่น้องเมื่อสามน่วยกับพอ่อเราเนาะกินบหมดบงไงฝักยังไงครับกำบาราีอกเอาัะมีก่อะไปอีกบ้างเนเอาเขาไปได้คุณ เอาล้วเอาล้วเอาแล้วกินน้องกินหมดเปล่าก็ยังหลักนี่เว้ัวสิทำสิไปตลาดสิไปตลาดมั้งพี่กํบวะวัวพี่ก็ร้ายครับนี่ยเรื่องเดียนะเนื่องเอาหน่วยนั่นไปเนี่ยมันคือพี่การนี่แหละโอ้โหแก่ตัวเนี่ยโมแก่ดอกแกเดีแก่นี้ดิพี่น้องบ่มันยังอันทัฒนเลียมทัฒนอันนั้นเลียมวันก้มบ่พอหยาด่ครับ มักครับมักเอาจักซีหอยอดเอาไปเช็ดยังกินก็กินกับพละกินกับแปรกบองเสียบครับเนี่ยยาไทยยังมได้กี่น้องน้องบุกงนกินกับตำกล้วยด้วนี่แหะดอาบุกงงไมว่าบนท่านนี้บักทั่วมันนี่บักทั่วลายลายบะทั่วค้างไวเยอะเอาอยู่บ่ไป อายุพี่น้องรใส่บกเกลืออ้หยอดเป็นตะลวกดีแท้ปุ่นขึ้นหอดต้นบกม่วงกัดโอ้มันหัดดูอนุษย์พิโลกโอ้บักน้ำได้น้ำเต่าน้ำเต่าข้างบนครับขอบคุณนะ คืนสุดต้นอะไรนั่นเลยทั่วดวกได้พี่น้องเด้อนะครับกำลังโดดขับเนียวบุ้งคุณนะครับอขอเก็บอันนี่ยมือสีแก่แล้วนะครับโบได้มาเก็บสองมือนะครับตะกี้ก็ตอดไปกินนะครับพี่หน,น,น้องก็ตอดไปกินเจ้าหนี่มปรด็มาเลยพี่น้องสองมือทั่วนี่ม,มันแกไวัยคุณบงังในโอหมดหมดมือสิแก่ถิ่นไปแล้วเด้นนี่พวกทั่วนี่ก็ต้องเก็บได้พี่น้องถ้าไม่เก็บเขาจะไม่เป็นฝักครับเขตาต้องเฝ้าเก็บนะครับ กูน่าอันแบบไงเบิ้งฟักนี่จนแห้งเดี๋ยวฟักแห้งง่ายมากถ้าย่อเก็บกูน่ะฟักคุณดวงกูเขาออกแล้วบ่ออกแล้วนี่พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งข้างในอยู่มหมดแดงนะครับหมดแดงได้เลี้ยงมาให้กินเพี้ยเลี้ยงไม่ให้กินเพี้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งไปเก็บไปกินครับเล่นเรีนหัวหัวไปซนอันนั้นพี่น้อง นะครับวันนี้ย,งยังไงคุณแม่เอาพ่อเราไปัวรบ้งรางแบบไรนึงขันย,ยิ่งแบบนะฝากแม่พี่น้องเดี๋ยวจิบพาเขาไปเบ้างอะไรขี่นกคแม่นต์วกงพี่น้องโอ,อ,อ,อ้สิ่งใดเนาะเดี๋ยวนในนยวครตัดง,งานนี่ลงมอะไรเราคือหกปันมาหมดเยเอา้าเดี๋ยวสิเขาไปเก็บบักมันละอนนเอา้า วอวถาให้พี่น้องถานี่ก็ได้อเอาสิบ่กนมือ,มอถือสิบหบีพี่น้องพี <c oughs> ส่ส็ะมีบวกกูจากสามทีไว้ครับี่บวกมันโทกลาย นี่โว้ยดรถคักพี่น้องมาบ้างแหมเอาเจ็บล้นี่ครับนี่โอ้มึงเพียโอ้จนแก่จนเฒ่าบบ้างนะู่วะน่ะเมื่อเดินพิ่มโอ้เิ่งแล้วเก็บครับเก็บเก็บว่เก็บบ่ได้นะครับเขาจะออกง่วยหน่อยบังวูน่ะโอ้เป็นแก่ครับเป็นแก่สิเป็นลายน่อยแล้วล่ะบกทั่วก็จนแหงกุญแหงเดี๋ยวจังหวัดมาเก็บในมันูนไทยจั่วมันไม่ต้นเดียวบ่ กายข้างตั้มข่า,ายร้ายได้ทั้ง, <ไป S 1> งหมดนักยหนักใบใบงามลายใบงามลายใส่ขี่ไก่้ได้พี่น้องอยากปูได้เห็นอยากมาเห็นใบงามใส่ขี่ไก่ได้หลายครับนี่พวกตัวนู่นนี่ทีเทาตัวน่ะโอ้หมดแดียร์มีแต่ปูเดียมเของมาเก็บพ้องกั ยยง้างกันพูดแล้วแม่เครื่องมันอยู่ทั้งพูดนวยจำเขียนโอ้ยเดี๋ยวถาพัน์ลรวล่ะคิดว่าพุนตั้งนานนะโอ้ยนวยนี่เอาเหตุท่นแล้วพี่น้องเด้อนี่มี่นวยอ่อนบะพอนะมั้งพันบ้าท่านออกวัดนึกออกไหนวย เดี๋ยวมาหาเบิ่ง นี่กสิไลากันนี้ไปพี่น้องกลับบ้านครับมือเพื่อนกันมือคนผล,ผลิตนะครับเอาละน,นี่จำนี้นะครับเดี๋ยวสมีดกระเพาะยิ้มแล้วพี่น้องเดี๋ยวมือสองสีกสองมือสีกสี่ลายก็เก่าแล้วพี่น,อนอ้องเด้อพราะว่าขังไงแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวขอตัวไปตลาดกันพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อกับเขากันหากบมาออมหาปลามาอมพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณที่ติด,ดตามครับ